นี่ไงเข้าไปเลย ได้เวลา เออถึงแล้วฮะเข้าทางไหนอ่ะ ประตูทางนี้ทางนี้ สวัสดี
กล้องกล้องกล้องอยู่บนหน้า ดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังไล่สดตัวนี้ได้ออกกล้องน้ำ
อ้าว สวัสดีครับเออกำลังไลฟ์อยู่พอดีเหรอเออมามาถึงแล้วมีของฝาก
มาแล้วมาแล้วนะครับ พี่ศิษย์พระอาจารย์
ของฝากเป็นกำลังแรงใจ
ช่องศิษย์พระอาจารย์ครับนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามากันแต่จังม่วงนี่
เพิ่งสิมาหอดนี่ล่ะข้ามมาทำ
ก็
มารอเรียนที่แถวนี้แหละ
นี่นะพี่น้อง ศิษย์พระอาจารย์เบิ้งหน้าตาเบิ้งนี่ละผู้นี่ละช่องศิษย์พระอาจารย์
อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีเออ
ขอบคุณครับ
มีแห้งใจ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามืดบ่ทั้งนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณพี่นพดลด้วยนะครับช่อง ศิษย์พระอาจารย์นะครับมาเยี่ยมมามาเยี่ยมมายามหอดคลิป
ศิษย์พระอาจารย์ กอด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 ให้ให้กอดให้กอดให้กอดได้ไหมให้กอดได้
ก่อนก็ มาเยี่ยมมา มาเยี่ยมมายามหอดหมองขอบคุณครับ
ไม่หอมนะไม่หอมนะเอาแก้ม
หอมแก้มมาไหนเฮ้ยที่หอมจังไหน
เดี๋ยวฝนติดตกเดี๋ยวฝนติดตกหอมก็ได้เดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวฝนติดตกเดี๋ยวฝนติดตก ขอบคุณพี่นพดลด้วยครับขอบคุณพี่ทั้งสองด้วยนะครับมาเยี่ยมมายามหอดหมองขอบคุณหลายๆ
ติดตามครับติดตามตลอด
เดี๋ยวคงจะได้พอกันหนาหานเนาะพอกันหนาหาน
ครับผมไปรออยู่ทหาร
ครับ
ขอบคุณที่เข็ม
ครับขอบคุณพี่นพดลด้วยครับนะครับ